กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผมอีกครั้งคนบ้านนอกนะครับ วันนี้ผมโอ้ดูไกลดีครับ อุปสรรคนะครับในการเพาะเห็ดนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมาดู เห็ดฟางนะครับ ตอนนี้ออกดอกแล้วนะครับ แต่ดอกยังไม่ใหญ่นะครับ อายุประมาณ 9 วันนะครับ 9 ถึง 10 วันนะครับ จะเปิดแล้วก็จะลดฮอร์โมนครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับผมจะเปิดอากาศนะครับ ว่าลักษณะ มันร้อนนะครับ แต่ บนแปลงเริ่มแห้งนะครับ เริ่มมีราเขียวด้วยนะครับ นี่ เม็ดเห็ดนะครับ สีขาวๆพวกนี้นะครับ แต่นี่ไม่ใช่นะครับนี่กระท้อนนะครับเพราะว่าทำใต้ต้นกระท้อนนะครับ ตกมาหลายลูกแล้วครับ นี่ครับ ที่ดำก็ บ่งบอกถึงความแห้งแล้วก็ความร้อนนะครับ หัวเห็ดเลยดำนะครับ ยังขึ้นไม่เยอะนะครับ แต่ก็กำลังเกิดเมล็ด ขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ คืออันนี้ทำบนแปลง บนดินเลยนะครับ ไม่ได้รองผ้ายางอะไรนะครับ ผมจะทำการรดน้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นลานะครับพวกนี้ เอาออกทิ้ง ผมจะรดน้ำโดยฮอร์โมนนะครับฮอร์โมนนมสดกับM150นะครับ ผมจะทำการ รดน้ำด้วยละอองฝอยนะครับ จะเป็นฮอร์โมนนมสดนะครับ ต้องใช้เครื่องปั๊มนะครับ พอดีไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมานะครับ ที่ขาวๆนี่คือเม็ดเห็ดนะครับ กำลังขึ้นเยอะเลยนะครับ แต่ยังไม่เยอะพอนะครับ ผมพ่นเสร็จแล้วนะครับ ผมจะทำการปิด ไว้นะครับ เดี๋ยวทำรูไว้นิดหน่อยนะครับ ที่ดำก็คือมันน่าจะอากาศร้อนไปนะครับ ผมจะเปิดให้มันระบายอากาศหน่อยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนเก็บนะครับ ครับ วันนี้อีกวันหนึ่งนะครับ วันที่10นะครับ มาดูเห็ดนะครับ เริ่มโตกัน เท่ากันแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น ที่มันบานก่อนนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เก็บได้แล้วครับ แปลงแดงนี้ไม่เยอะนะครับ น่าจะเป็นที่ความชื้นนะครับ เพราะว่าทำบนดินนะครับ ความชื้นไม่ค่อยมีนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมมาเก็บเห็ดฟางนะครับ เห็ดออกจะไม่ค่อยเยอะนะครับ ที่จะเป็นดอกหมดแล้วนะครับ จะตายหมดแล้วนะครับ เก็บก่อนนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า กำลังออกก็เยอะอยู่นะครับ
นี่นะครับ วันนี้เก็บเช้านี้เก็บได้ประมาณนี้นะครับ อากาศฝนตกนะครับ เห็ดก็เริ่มฝ่อนะครับ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะครับ จะทำให้ดีกว่านี้นะครับ มีความผิดพลาด หลายข้อนะครับ โอเคครับ